มามี๊มีของมาส่ง
Hi กลับมาพบกับแม่หยกจาก channel Charcoal Tofu กันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้แม่หยกมีเครื่องปั๊มนมเครื่องหนึ่งมาแนะนำทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าเครื่องปั๊มนมเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องปั๊มนมสัญชาติไทย เขาเพิ่งเปิดตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบสดๆร้อนๆเลย เป็นเครื่องปั๊มนมของยี่ห้ออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หยกด้วยนะ มาทุกคนเครื่องปั๊มนมที่แม่หยกพูดถึงตอนต้นคลิปเนี่ยก็คือเป็นเครื่องปั๊มนมของทางแบรนด์ Plentitude เนาะซึ่งแบรนด์เนี่ยบอกก่อนว่าหลายๆคนนะเอ้ยอาจจะแบบคุ้นๆหรือเปล่าว่าเอ้ยทำไมชื่อคล้ายๆ Attitude Mom เลยคือบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นแบรนด์ลูกของทาง Attitude Mom ซึ่งเขาอะทำเครื่องปั๊มนมที่แบบเป็นราคาที่แบบน่ารักเข้าถึงได้ง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบราคาแบบยังอยู่ในหลักพันอยู่แต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็คือแบบเทียบเท่ากับ Attitude Mom ได้เลยมาเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่าว่าในถุงเนี่ยที่เราได้มาจาก Plentitude เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นพระเอกของงานนี้อยู่แล้วก็คือเป็นเครื่องปั๊มนมของทาง Plentitude เนาะเดี๋ยวเรามาอธิบายของในกล่องเนี่ยที่หลังเนาะเดี๋ยวเราขอไปดูของอย่างอื่นที่เขาให้มาในกล่องเพิ่มเติมก่อนดีกว่าก็เขาจะให้เป็นแบบ ผ้าคลุมให้นมมาด้วยเป็นผ้าคลุมให้นมลายน้องมิวกินเดี๋ยวเรามาแกะดูลายดีกว่าว่าแบบลายเขาอะน่ารักขนาดไหนทุกคน บอกเลยคือแบบว่า ครั้งแรกที่เห็น ad เขาแบบเปิดตัวใน Facebook นะคือแบบชอบมากแล้วแบบเฮ้ยคือดีดีงามมาก มาเรามาดูกันดีกว่า ผ้าคลุมให้นมลายน้องมิวกินเนี่ยก็คือแบบน่ารักมากสดใสมากเหมาะกับคุณแม่แบบใส่หวานๆแบบเรามากและอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเนี่ยก็คือเขาให้ถุงแบบนี้มาด้วยแบบเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกใช่ไหมเราไม่ต้องแบบเอ้ยมันจะพับยังไงอะไรเงี้ยเราก็แค่เหมือนแบบพับแล้วเราใส่ลงไปในถุงอ่ะก็คือค่อนข้างสะดวกมากแบบพกไปไหนก็ง่ายแล้วคนก็จะไม่รู้ว่าในถุงเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งนี้เป็นเจ้ากล่องเก็บของน้องมิวกินซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังที่หลังว่าอันเนี้ยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะมามาถึงเครื่องปั๊มนมกันบ้างดีกว่าซึ่งเราบอกเลยว่าเครื่องปั๊มนมเครื่องเนี้ยเราอะตื่นเต้นมากที่จะได้เขามาเนาะแบบเอ้ยคือแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยอยากลองมากอยากรู้ว่าแบบเอ้ยจะดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกก่อนว่าตัวเนี้ยน้ำหนักเขาอะค่อนข้างเบามากน้ำหนักเขาอะอยู่แค่แบบสองร้อยสามสิบเจ็ดกรัมคือพกออกไปข้างนอกเนี่ยคือสะดวกมากมามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าทุกคนตัวเครื่องเครื่องแค่เนี้ยทุกคนคือแบบเฮ้ยเล็กมากแล้วแบบอย่างที่บอกแหละน้ำหนักน้อยก็คือพกพาสะดวกมากเหมาะกับคุณแม่สายทำงานที่แบบออกไปทำงานข้างนอกบ้านอย่างเรามากๆเลยมาเรามาดูกัน โคนเครื่องสวยมากแบบโอ้ย my god ดูดิ เนี่ยจะบอกว่าคือเขาเริ่มทำงานแล้ว เสียงเงียบมากทุกคน เฮ้ยดีเดี๋ยวเราจะมาอธิบายแต่ละโหมดฟังก์ชันการใช้งานให้ฟังทีหลัง เดี๋ยวเราขอ unbox ของที่เหลือในกล่องก่อนเนาะ ปิดก่อน ก็ในกล่องที่เขาให้มาด้วยเนี่ย ก็จะมีหลายอย่างเลยอย่างแรกก็จะเป็นขวดนมเนาะเขาก็ให้ขวดนมมาสองขวด ซึ่งทาง Plentitude เนี่ยก็คือแบบมีความใส่ใจมาก เขาก็ให้จุกนมมาด้วย เพราะว่าแบบเหมือนถ้าเราปั๊มนมออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน เวลาถ้าลูกจะกินเลยอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบเอาใส่จุกแล้วก็ให้ลูกอะกินได้เลย ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆสองขวด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นกรวยปั๊มนม กรวยปั๊มนมก็เป็นสองอันเหมือนกัน อย่างที่ทุกคนรู้แหละว่าแบบ Attitude Mom เขาแบบเด่นดังเรื่องแบบกรวยซิลิโคนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ด้วยความที่แบรนด์ของ Plentitude เนี่ยเป็นแบรนด์ลูกเนี่ยเขาก็จะแบบพัฒนามาให้แบบใช้เป็นกรวยซิลิโคนแบบนี้ ซึ่งเขาจะทำเป็นกรวยพลาสติก แล้วเขาก็จะทำแบบอันตัว cover ซิลิโคนมาแบบเนี้ยเพื่อมาใช้ ตัวเนี้ยมันดียังไงแบบหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหม เวลาที่เป็นกรวยพลาสติกอะถ้าเวลาเราปั๊มนมใช่ปะแล้วตรงลานนมเรามันแข็งอะกรวยพลาสติกอะจะไม่สามารถปั๊มให้ตรงลานนมแข็งอะหายได้ แต่กรวยซิลิโคนอะเขาจะช่วยได้ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็ถูกพัฒนามาให้ช่วยใช่ไหมพอเขาจะมีปุ่มตรงเนี้ย เวลาที่แบบปั๊มนมแล้วแล้วแบบเต้านมตรงลานนมอะมันแข็งใช่ไหม เราก็แค่แบบเหมือนหมุนอย่างเงี้ย เขาก็จะช่วยนวดเต้านมเราให้แบบว่านิ่มลงได้นั่นเอง เนี่ยแหละคือข้อดีของแบบกรวยที่มีซิลิโคน cover เนาะ มาต่อมาเลยดีกว่า เขาก็จะมีสายยางมาให้ทั้งหมดอ่ะสองชุด ก็จะเป็นแบบปั๊มเดี่ยวกับแบบปั๊มคู่เนาะ แล้วก็ฐานฐานวางขวดนม ซึ่งตัวเนี้ยคือแบบคือดีคือตอบโจทย์เพราะอะไรเวลาที่แบบเราหยุดปั๊มหรือเราพักปั๊มอย่างเงี้ยเราก็แค่เอาขวดนมอ่ะสามารถวางไว้บนฐานอย่างเงี้ยเพื่อแบบมั่นใจได้เลยว่าขวดนมเนี่ยจะไม่ล้มแน่นอน แล้วก็สุดท้ายเลยของเขาก็คือจะเป็นสายชาร์จกับหัวชาร์จของเขา ซึ่งของทางแบรนด์ Plentitude เนี่ยเขาก็ทำแบบสายชาร์จกับหัวชาร์จมาแยกกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องปั๊มนมของเขาเนี่ยสามารถชาร์จกับ power bank ที่มีความจุเกิน หมื่น มิลลิแอมป์ขึ้นไปได้นั่นเอง ซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยเราก็ชาร์จแบบ สี่ ชั่วโมงใช่ไหม ก็จะชาร์จเต็มแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดสามชั่วโมง หรือว่าประมาณ หก รอบปั๊มนั่นเอง ทุกคนเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็คือแบบใช้ได้ cover ทั้งวันเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าเครื่องปั๊มนมของ Plentitude กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราเสียบสายก่อนเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเป็นปั๊มเดี่ยวให้ดูเนาะเพราะว่าถ้าปั๊มคู่เราอาจจะไม่ถนัด เราจะต้องจับทั้งเครื่องปั๊มนมแล้วก็กรวยปั๊มนมไปด้วย มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็หลังจากเสียบสายเข้าเครื่องใช่ไหมเราก็เสียบสายยางอีกข้างหนึ่งอะเข้าไปที่ตัวแบบข้างหลังกรวยปั๊มนมตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปั๊มนมกันเลยแต่เราจะบอกก่อนว่าวันนี้มามีจะไม่ได้ปั๊มปั๊มนมให้ดูเพราะว่าถ้าปั๊มนมโชว์ตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าจะดูไม่เหมาะสมเกินไปเดี๋ยวเราจะขอใช้เป็นขวดนมแล้วก็แบบใส่จุกนมให้ดูเนาะว่าการปั๊มนมเนี่ยเครื่องเขามีแรงดูดดีแค่ไหนมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มลองปั๊มนมกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นมามีขอบอกก่อนว่ามามีเนี่ยจะใช้เป็นนมวัวมาให้ปั๊มให้ดูเพื่อที่จะแบบว่าให้ทุกคนเห็นเนาะว่าการปั๊มนมด้วยเครื่องเนี่ยเขาดูดแรงแค่ไหนเริ่มต้นนะเราก็กดปุ่มเปิดตรงนี้กดค้างไว้แล้วหน้าจอก็จะติดขึ้นมาทุกคนเนี่ยอันเนี้ยเขาก็จะนับถอยหลังหนึ่งนาทีที่เตรียมพร้อมที่จะปั๊มนมเนาะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็มาโหมดแรกที่มามีจะใช้เนี่ยก็คือโหมด Expression Mode หรือโหมดระบายน้ำนมโหมดเนี้ยเขาจะใช้เวลาที่แบบเต้านมคัดหรือว่าคุณแม่ตกรอบปั๊มเนี่ยก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เลยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดหกเลเวลด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราปรับให้ดูเนี่ย อ่ะนี่เลเวลหก เนี่ยก็คือดูดแบบแรงเวอร์ ดูดดีมากทุกคนคือแบบว่า oh my god เนี่ยนมหมดขวดได้เลยนะเนี่ยมามาถึงโหมดที่สองกันบ้าง ก็กดตรงนี้ค้างไว้แล้วก็กดปุ่มอีกทีนึงเพื่อเปลี่ยนโหมดโหมดที่สองเนี่ยจะเป็นโหมด massage mode หรือโหมดนวดกระตุ้นเนี่ยโหมดเนี่ยก็คือจะกระตุ้นช่วยให้มีน้ำนมเยอะขึ้นนั่นเองเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสามเลเวลด้วยกันก็คือเป็นเลเวลนี่เดี๋ยวเราเปิดเลเวลสามให้ดูเลย ดูดแรงเหมือนกันตัวโหมดเนี่ยก็คือจะช่วยกระตุ้นน้ำนมแล้วก็คุณแม่คนไหนที่น้ำนมค่อนข้างน้อยเนี่ยก็คือจะแนะนำให้ใช้โหมดเนี่ยเป็นโหมดที่เริ่มต้นเนาะเพื่อกระตุ้นให้แบบน้ำนมไหลออกมา มาถึงโหมดที่สามกันบ้างโหมดเนี้ยเป็นโหมดที่หม่ามีบอกเลยว่าหม่ามีชอบมากที่สุดคือโหมด two in one โหมดเนี้ยเขาจะเป็นโหมดเหมือนแบบเอามาผสมกันก็คือจะเป็นการแบบดูดถี่ๆอ่ะห้าครั้งแล้วก็ดูดยาวหนึ่งครั้งซึ่งโหมดเนี้ยจะทำให้แบบระบายน้ำนมได้เร็วมากหรือคุณแม่คนไหนที่แบบว่าใช้เครื่องปั๊มนมยังไม่เก่งหรือแบบยังไม่ถนัดอะไรเงี้ยมามีก็แนะนำเลยว่าให้ใช้โหมดเนี้ยเป็นโหมด two in one เนี่ยใช้ได้เลยยาวๆเนาะก็เขามีหกเลเวลเหมือนกันเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นี่อันนี้เลเวลหกทุกคน โหมดเนี้ยก็คือแบบเขาจะดูดเร็วๆอ่ะแบบดูดถี่ๆด้วยกันห้าครั้งแล้วก็ดูดยาวหนึ่งครั้งเนาะเนี่ยเห็นปะ oh my god ดูดเร็วมากดูดแรงมากเครื่องนี้โหมดสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นโหมด Double Frequency Mode ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดอ่ะสี่เลเวลด้วยกันซึ่งโหมดเนี้ยจะเป็นโหมดที่เป็นแบบการรีดน้ำนมหรือเป็นโหมดที่หม่ามีเนี่ยจะแนะนำให้ใช้เป็นโหมดสุดท้ายเนาะก็ไว้รีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้านั่นเองแล้วก็การที่ใช้โหมดเนี้ยก็คือจะช่วยไม่ให้มีปัญหาเรื่องการแบบนมเป็นก้อนนมเป็นไตอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตได้เดี๋ยวขอปิดก่อนเพราะว่าตอนนี้นมคือว่าดูดดีมากดูดจนหมดขวดแล้วมาทุกคนหลังจากที่แบบเราปั๊มนมเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณแม่คนไหนจะให้ลูกทานนมเลยเนี่ยแล้วก็แค่เอาจุกนมของเขาอะมาใส่แล้วก็พร้อมให้ลูกทานได้เลยใช่ไหมก็สำหรับกรวยปั๊มนมเนี่ยถ้าคุณแม่คนไหนที่จะเอาไว้ใช้ต่อเนาะก็แค่ปิดฝาก่อน แล้วก็เอาใส่ในกล่องของน้องมิลกินเนี่ยไว้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ สามารถเก็บได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็เอาไปล้างแล้วเราก็มาใช้ใหม่นั่นเองอามาทุกคนหลังจากที่เราดูเครื่องปั๊มนมเครื่องนี้ไปแล้วใช่ไหม เขามีโหมดฟังก์ชันการใช้งานแบบโอ้ยสุดยอดมากๆ แล้วเราก็ชอบมากๆเลย ซึ่งเราบอกเลยว่าทาง Plentitude เนี่ยเขาก็มีแนะนำฟังก์ชันการใช้งานว่าแต่ละฟังก์ชันควรจะใช้แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่น้ำนมน้อย คุณแม่ที่เพิ่งคลอด หรือคุณแม่ที่แบบมีนมเป็นไตหรือแบบว่าอยากจะเพิ่มน้ำนมอ่ะก็จะมีแบบโหมดฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันเนาะก็หลังจากที่เราใช้งานเครื่อง Plentitude มาพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็แบบเราอ่ะรู้สึกว่าประทับใจมากด้วยความที่เขาอ่ะราคาย่อมเยามากๆคุณแม่ที่แบบกำลังซื้อของเตรียมคลอดเนี่ยก็คือตัวนี้แนะนำมากและอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเนี่ยนอกจากราคาเขาจะไม่ได้แรงนะใช่ไหมแต่ฟังก์ชันการใช้งานที่เขาให้มาในเครื่องเนี่ยคือครบครันมากๆเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเทียบกับเครื่องปั๊มนมแบบแบรนด์ดังๆรุ่นใหญ่ๆได้เลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเราชอบมากเพราะว่าเอ้ยคือเล็กมากเราแบบว่าเสียงก็เขาค่อนข้างเงียบเวลาไปประชุมเวลาออกไปข้างนอกไปนั่งร้านกาแฟหรือไปไหนอย่างเงี้ยเราปั๊มนมไปด้วยทำอย่างอื่นไปด้วยเนี่ยคนรอบข้างอ่ะก็ไม่น่าจะรู้หรอกอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปแหละก็คือแบบเสียงมันเงียบมากๆเราก็คือแนะนำมากๆรุ่นนี้สำหรับใครที่อยากมีเครื่องปั๊มนมของทาง Plentitude เหมือนเราบอกเลยราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานครบครันมากๆก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยจ้าใครที่มีเครื่องปั๊มนม Plentitude แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะว่าเครื่องปั๊มนมตัวนี้ชอบแบบไหนบ้างเนาะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกด subscribe ช่องของ Charcoal Tofu ไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย